ไม่ได้ค่ะ
ของคุณผู้ชม
โอ้ยกับบอสจะนั่ง
คนดูไม่เป็นไร
บอสบอสนะ
นั่งกับเจนนี่ดีกว่า
บอส
เฮ้ย
ไม่บอส
เมื่อยยิ่งเป็นเลย
บอสนั่งเลย
เฮ้ยทุกคนไม่มีอะไรหรอก
บอสเมื่อกี้อะ
อยากรู้ว่าที่นี่เขามีอะไร
หนูไม่กล้านั่งข้างบนเลยค่ะบอส
ไม่แต่ว่าหนูหนู
นั่งเลยเธอเธอนั่งเธอนั่งข้างบนเธอนั่งตรงนี้แล้วเธอทำให้ขายดี
ไม่เอาค่ะบอส บอส
บอสหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่า
หมอของขวัญเขาขายได้ตั้งสามล้านเนี่ย
เฮ้ย
หนูเล่าเฉยๆเล่าสู่กันฟัง
ยังไม่แค้นเท่าคุณกรรชัยกำเนิดพลอย
ออเดอร์ออเดอร์ไหลออเดอร์ไหลจะสี่ล้านแล้วออเดอร์ไหลจะสี่ล้านแล้ว
คุณกรรชัยกำเนิดพลอย
โอ้จะสี่ล้านแล้วครับพี่
ออเดอร์ไหลจะสี่ล้าน
คุณกรรชัยกำเนิดพลอย
อ้าวคงกันจะเห็นว่าสิบเก้าล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจอผม
อ่
พี่
อ่า
หนูอยากร้อยล้านไปกับพี่ได้ไหม
า
มันต้องเกินร้อยสิ
อ่า
เออ
แต่ปัญหาคือของมีนิดเดียวไง
อ่ะขึ้นตะกร้าบอสมาก่อน
ก็เลย นับหรือยังจะเริ่มนับไหม
หนู หนูจะให้บอสสิบนาทีเหมือนกันแต่ขอตะกร้าขึ้นก่อน
ยังยัง
อ๋อขอตะกร้าขึ้นก่อนสิบนาทีนะ
อ่า
แล้วถ้ามันยังทุกคน
ครับบอส
คนดูเท่าไหร่คนละแชร์ก่อน
สี่แสนคนดู
สี่แสนคนดูค่ะ
ขอให้คนละแชร์กติกาคือคุณไม่ต้องสนใจว่าซื้ออะไรขอให้คุณซื้อใจให้หมดเกลี้ยงเลย
อ่า
ว้า
ราคาถูกอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งต่อล้อต่อเถียงเสียเวลา
เออ เออ
ครับบอส
บอกเลยว่านาทีนี้
จัดไปวะ
เออ
เราต้องการสร้างประวัติศาสตร์
อ่า
เออ
ตอนนี้น้องขาดเท่าไหร่
ขาดสิบหกล้านค่ะ
สิบหกล้านไม่เอาตอนนี้ได้แปดสิบสี่ล้านขอให้ได้สักโอ้โหแหม
เอ้ย ยังไงยังไงเบอร์ใหญ่
ใจใจก็อยากได้สักร้อยร้อยห้าล้านแล้วกันนะ
โอ้
อ่
ถ้า
อั
า
ถ้า
นนี้อยากชนะไอ้หนุ่มอ่ะ
แต่หนูบอกก่อนว่าถ้าวันนี้ยอดขายทะลุร้อยไปกับพี่อะสิ่งที่เราคุยกันมันจะเกิดขึ้นไหม
เกิด โอเค สัญญาน้องอยากทำอะไรน้องล่างมาเลยนะพี่จะไม่ปฏิเสธน้องสักคำหนึ่งเงื่อนไขเอาให้ถูกอกถูกใจน้อง
เอ้ย
โอเคนะพี่เป็นตัวเสริมอย่างเดียวพี่จะไม่ไปวุ่นวายกับหนู
แล้ววงการค่ายเพลงกับการปักตะกร้าต้องสะเทือน
โอ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุก
เอ้ย
นี่
นักร้องที่จะต้องขายของเป็นกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเร็วๆนี้
อ้าว
ก็ที่นั่งอยู่นี่ก็นักร้องไม่ใช่
กระทืบไหม เออ ก็เด็กที่ได้โอกาสอะไรอย่างนี้
ทุกคนมีน้ำพริกมีอะไรก็แล้วแต่หนักไปทางของกินนะมีอย่างละห้าร้อยชิ้นหกร้อยชิ้นเพราะเราไม่ได้เตรียมมาเยอะไง
มา
อ้าวตะกร้าครบหรือยังคะ
เข้าใจไหมไม่รู้ว่าปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเลย
ตะกร้าครบแล้วบูมเริ่มจับเวลาสิบนาทีค่ะ
จับเร็วทุกคนกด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 ไม่ต้องสนใจกดอย่างเดียวเลยทุกคนกดไปเลยน้ำพงน้ำพริกไม่ต้องถามราคาเท่าไหร่ทุกคนทำให้มันโซเอาอย่างเดียว
เอา
เข้าใจไหมสินค้ามันมีอยู่แล้วมากมายไกลกอง
เออเออ
สินค้ามันโคตรดี
เออ
น้ำพริกปลาสลิดนะครับไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดมีอย.
เออ เออ
ศาสนาไหนก็กินได้หมด
ปกติบอสขายเท่าไหร่คะ
นะปกติขายสามร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนเปิดใหม่ๆล่าสุดเลยสองร้อย
ตอนนี้ขึ้นสองห้าเก้า
ก็นี่ไงลดให้เขาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเขาจะเอาสองร้อยห้าสิบเก้าก็ให้หมดแล้ว
เอ อ
เร็วๆกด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 เลือกรสชาติได้ทุกอย่างนะครับ
จิ้มตะกร้าครับใส่ตะกร้า
แล้วจิ้มจิ้มจิ้มมีอะไรก็จิ้มไปให้หมดเร็ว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 
เออ
ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะตัวเลขมันไม่ขึ้นคืออะไร
ยืนยันอยู่ยืนยันอยู่
เร็ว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 
โอ้ย
เร็วๆค่ะทุกคน
เร็ว
เว้ย
ค่ะ
เร็ว
ย
ฮะ ตะกร้าเป็นไร
เอาหยุดเวลาหยุดเวลา
หยุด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  อะไรวะไปกี่แสนกี่ละ
ไหนอะมีพี่เด็กของพี่เขาที่ไม่มี
เร็ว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 ทุกคนต้องช่วยกัน
ทุกคน
ทุกคนกดเลยจะชอบอะไรชอบให้แหลกชอบชอบชอบ
ขวัญเสีย
เร็ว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 มีคอลลาเจนของอิงฟ้า
น้ำพริกราคาดีที่สุด
พี่ทำไมไม่พามาแล้ว
เที่ยวหน้าพามา กำลังเช็คคิวน้องถ่ายงานอยู่เร็วเร็วเร็วชาลอตชาลอตอยู่บนเตียงตอนนี้ชาลอตเป็นไข้หวัดใหญ่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ไม่ต้องมาไปใกล้ๆนะทุกคนเร็วเร็วเร็วอันนี้มันขึ้นจริงใช่ไหม
ไม่แต่ว่ามันต้องดีเลย
เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว
น้ำพริกอร่อยมาก
น้ำพริกยังไม่หมดเลยอ่ะยังไม่เก้าเก้าเก้าเลย
เขาถามว่ามี
ทำไมมันเหลือเยอะจังวะอายคนเขา มีคนซื้อไหมมีคนซื้อไหม
มีเยอะมาก
เร็วๆทุกคนซื้อไปก่อนนะเก็บไปได้หกเดือนนะฮะซื้อไปจงซื้อไปแจกซื้อไปกิน
น้ำพุกว่าน้ำพริกไปสามพันกระปุกแล้ว
น้ำพริกไปสามพันกระปุกแล้ว
ขอน้ำขอน้ำขวดหนึ่งเร็วๆทุกคน
สองขวดสองขวด
เฮ้ยสามพันได้ไง
โมจิ
โมจิหกสิบเก้าบาท
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าเก้าคือสามกล่องโอเคลดให้นิดนึง เร็วๆโมจิโมจิโมจิมังกรทองนะครับของคุณก๊อฟนะฮะ
คนสี่แสนห้าแล้ว
เร็วๆ
สี่แสนห้าแล้วค่ะ
โอ้มึงเร็วๆเอาให้บอส
เฮ้ยแต่ห้าแสน
ค่ะ
ทำได้ไหมชาวแกรนด์ยูนิเวิร์ส อิงฟ้าชาลอตกชเบล ทุกคนน้องกงน้องกิฟของเขาเนี่ย ทุกคนทำให้ดูว่าห้าแสนทำได้ เพียวเพียวมีสี่ตัวเอาให้ได้ห้าแสน เร็วเร็วคนดูเท่าไหร่นะ
คนดู
มองไม่เห็นมาตาลาย
สี่แสนห้าครับ
ขออีกห้าหมื่นขอคนละสองแชร์ซื้อของด้วยอย่ามัวแต่แชร์เร็ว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 ถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้น
โอเคค่ะกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะกดกดกดค่ะ
หมดไปแล้วกี่นาที
หมดไปแล้ว
สองนาทีกว่า
สองนาทีกว่าค่ะบอส
ทุกคนถ้าอยากให้ผมพาใหม่ไหมถ้าอยากให้มาใหม่นะฮะคุณต้องซื้อให้หมดนะฮะวันนี้มีอย่างละห้าอันหกอันไปหาเอาเลยนะฮะมีมะม่วง freeze dry มีของกินส่วนมากหนักไปทางของกินทั้งหมดเร็วน้ำพริกอย่าให้พลาดทุกคนต้องกดและชำระ
น้ำพริกร้านแตกแล้ว
ร้านแต่โอ้ช่างมันเถอะ ร้านเดียวมันโอ้โห คนเมื่อกี้เขาได้ทั้งสี่ร้านเร็ว
พี่วินวิลเลียมมาวันนี้
พี่วินมานี่ก่อนหยุดก่อนเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนอย่า เร็ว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 ทุกคน
พี่วินมาบ้านหนูด้วย
ได้ไหมทุกคนผมจะนับนะเรานับพร้อมกันแล้วทุกคนกดน้ำพริกนะห้า สี่
สามสอง
หนึ่งกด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 ใครกดขอให้รวยทุกคนเลย
สาธุ
สาธุเร็วๆกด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 มีคนกดแถบสีเหลืองเท่าไหร่วะ
แบบสีว่าหาไป
ดูไม่เห็น
คนกำลังกดพร้อมกันเจ็ดหมื่นคน
เจ็ดหมื่นคนครับบอส
เจ็ดหมื่นออเดอร์หรือเจ็ดหมื่นคน
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนกำลังดูตะกร้า
เร็วเร็วอย่ามัวแต่ดูดูทำไม ดูทำไมมีอะไรก็ซื้อไปก่อน
เออ
เธอพรุ่งนี้อยากเป็นข่าวอ่ะ
เออ
เอออยากเป็นข่าวเร็วเอาให้มันแบบปังๆหน่อย
เออ
ทำอะไรมันไม่เคย drop นะ
เออ
ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ได้ไหมครับ
จะเป็นจะเป็นโรคประสาทตายเหลืออีกหกนาที ทุกคนเร็วๆประวัติศาสตร์ว่า
ห้านาทีสุดท้าย
หกนาที
ไม่
อ่ะ
ถ้าถึงห้านาทีสุดท้ายถ้า
มึงหยุดเวลาแป๊บนึง
ผมอยากเห็นน้ำพริกเนี่ยที่ขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วเนี่ย
เออเออ
ในไลฟ์นี้ในวันนี้นะครับ
เออมีอยู่ไม่เยอะหรอกจะหมดละ
ผมแบบ
เออ
พี่ณวัฒน์คือไอดอลที่สุดของผมเลยในเรื่องธุรกิจ
หนูหยุดเวลา
ผมอยากขอต่อราคาไอดอลผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ต่อตอนนี้แล้วคนซื้อไป คนซื้อไปแล้วจะดุไหม
ไม่ดุ
ไม่ดุเหรอ
ได้
หนูหยุดเวลาไว้แล้ว
ลดไปอีก ยี่สิบ บาทต่อกระป๋องนะ ไม่ไหวแล้ว เหลือ สองห้าเก้า ใช่ไหมเหลือเท่าไหร่
เหลือสองสามเก้า
อุ๊ย
สองสามเก้า บอสขาบอสบอส
เธอสองสามเก้าปลาสลิดนะเว้ย เออไม่ใช่ปลาต้องโกนะฮะแล้วปลาสลิดแล้วไม่มีผงชูรสแล้วทั้งกระป๋องเป็นปลาสลิดแล้วมีออยงออยทุกอย่างหน้าฝาอลูมิเนียมทุกอย่างเรียบร้อยสลัดน้ำมันออกหมดไป เริ่ม
ไป
จับไป
กลับไปแล้วค่ะ
กดห้าสี่สามสองหนึ่งกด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 
ใจดีเดี๋ยวรอราคา
เร็ว
ทุกคนจ๋าเร็วๆเลย
ตัวแรกไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนอยาก
ก็รอราคาอยู่รอสองสามเก้าอยู่เดี๋ยว
บอสบอสอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองค่ะบอสบอสค่ะ
ไม่รักกันแล้วเหรอ
บอสบอส
ผมไม่ใช่
บอสทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจ๋ากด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 
มิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สช่วยเราไม่ได้เลยเหรอ
ช่วยหน่อยค่ะช่วย
ช่วยบอสไม่ได้เลยเหรอ
รีบเลยค่ะรีบกดเลย
รักษาหน้าไว้เร็วๆกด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 
กดกด
เอางี้ใครรักเจนนี่ขอคนละหนึ่งกระป๋องตอนนี้
อ่า
ทำให้เห็นสิว่ารักแถบสีเหลืองขึ้นเท่าไหร่คอยดูหน่อยเพราะมองไม่เห็น
ได้ค่ะ
กดกดกด
สองพันหกร้อยคน
ไม่ใช่
สองพันขอหนึ่งหมื่นได้ไหมพร้อมๆกันห้าสี่
หมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นมาดูอะไรอ่ะมาดูมาดูของแต่ไม่ซื้อเดี๋ยวตีกันเลยเร็ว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 กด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 
กดกดกด
เร็ว
ราคาขึ้นแล้ว
เร็วทุกคนมันช้ามาก
ราคามาแล้วสองสามเก้ามาแล้ว
เร็วราคามาแล้วทุกคนไปชำระ
ชำระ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 กดให้บอสค่ะ กดให้บอสค่ะ พวกเรากินกันทุกวันค่ะ
สองสามเก้ามาแล้วสองสามเก้า
เร็ว
สองสามเก้ามาแล้วจ้า
ทุกคนถ้าสองสามเก้ามานะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย
จ้า
มีอะไรก็ซื้อไปเลย
จ้า
ซื้อไปทุกรสชาติห้าสี่สามสองกดครับ
กด
กดเร็วๆทุกคน
กดจ้ะ
ทุกคนเอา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 ให้เขาดูหน่อยยั่วยวนเขานิดนึงทุกคนมันยังห่างไกลมากเลยอะเธอ ทุกคนเร็วๆอย่าให้อายนะให้ครบหนึ่งร้อยเร็วๆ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 แปดหกแล้วเร็วทุกคนเร็วๆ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 เร็วทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
กดเลยนะคะ
ทุกคนกดหน่อยช่วยหน่อยช่วยกัน
เออเร็ว
เอาเฮ้ย
มึง
วันหลังมาด่าทีหลังแล้วมาขอยืมยืมเงินได้ไม่ว่ากันแต่วันนี้ขออย่าเสียหน้าเร็ว เร็วเร็วมายืมเงินวันหลังที่บ้านมีเงินเยอะเร็วๆให้ยืมเร็วๆกดไปก่อนกดไปก่อน กดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อน
กดไปก่อน
ทุกคนนานมากแล้วอย่าปล่อยให้กรรชัยกำเนิดพลอยลอยตัว เร็วเร็วเป้าหมายเราคือกรรชัย เร็ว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 ทุกคน สองร้อยสามสิบเก้าบาท
ค่ะ
ทุกคนไม่มีเสียงพูดสิ
สองสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้บอสไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน วันนี้จัดที่ไหนเจนนี่ที่เดียว อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
โอ๊ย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 
กดกดกด
โอ๊ยเฮ้ย
กูไม่
อาเจนนี่บอกให้กดหน่อยดิ
เออ
ทุกคนช่วยกดบอสหน่อยนะคะกูเอา energy ไหนมาสู้เนี่ยนะ
เออ
กดเลยนะตอนนี้กดให้บอสเลยครับกดค่ะ
ทุกคน
ทุกคนอยากกดให้บอสตอนนี้เลยค่ะกดให้บอสตอนนี้นะคะ
มันจะร้อยมันยังห่างไกลมากเลย
ใช่ครับมันจะร้อยแล้วมันจะห่างไกล
อย่าทำให้บอสขายขี้นะ
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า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 
เร็ว
อย่าทำให้บอสปวดขี้
เร็วตรงไหนทุกคนทำไมมันไม่พ้นหลักเจ็ดนาทีเร็วๆเข้า
เมื่อกี้
เร็ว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 ให้เขาให้
กดแล้วผมขอ
ให้ถึงเก้าสิบ
ราคา
แปดเจ็ดเร็ว
ถ้าบอสไม่ถึงร้อยล้านอะมีมีแบบว่าวีนอะ
โอ้เร็ว
ขอเลย
story สีส้ม
ทุกคนเหลือสามนาที
ทุกคนจ๋าเหลือ
ถ้าคืนนี้ไม่ถึงร้อยล้านนะแกกลับไปไลฟ์จนถึงตีห้า
เออ
มันไม่มีเวลาพรุ่งนี้จะมีประกวดชุดประจำชาติเร็ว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 
กดกดกด
เร็ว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 
กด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 
ทุกคนเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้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 
นี้ แปดสิบแปดแล้วครับแปดสิบแปดแล้ว
แปดแล้วมันห่างเหลือเกินแล้วทุกคน
นี่น้ำพริกขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้ต่อให้แล้ว
เร็ว
เหลือสองร้อยสามสิบเก้าบาท
เร็วเอาไป เอาไปก่อนเอาไปเถอะเอาไปเถอะมีหมดทุกรสชาติกินได้เลย
เอา
เอาข้าวมา
กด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 
ได้ไหมมา
อันนี้กินเปล่าๆได้เลยหนังไก่กรอบ
เวลา
เร็ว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 
ถ้าบอสอยากชนะต้องลดอะไรให้อีกตัวหนึ่งเร็ว
มาอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรมีเฮ้ยสินค้าอะไรมีอะไรอีกที่มัน
มีโมจิครับ
โมจิ
ไม่แล้วน้ำพริกร้อยเก้าเก้าไม่ได้เหรอ
โอ้ตอนแรกกูตายหา
ไม่แต่บอสชนะพี่หนุ่มนะ
เหลือเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ
ของเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูของกันดิ
สักครู่นะ
เออมีเดี๋ยวมีสามกระป๋องไม่รู้จะลดทำไม ทุกคนทุกคนเร็วเรารีบกดไปก่อน
เหลือหมื่นห้าครับ
นี่ คนเขารวม
เหลือหมื่นห้า
คนเขารวมใจกันร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ถ้าร้อยเก้านี่ชนะเลยนะ
ชนะพี่หนุ่มกันชัย
อ่ะร้อยเก้าสิบเก้าขอเวลา
โอ้โห
นมเงินอ่ะ หาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่ชัยชนะเหนือแกเนี่ยมันยากมาก
เอาดิ
พี่หนุ่มเขายอมลดแบบว่าจะพันนะพี่
จะนัดเจอเมาส์กันอยู่พอดีอาทิตย์นี้
ว่า คืนเนี้ยคืนนี้เวลานอนกูต้องตั้งกล้องเพราะน่าจะนอนแล้วแบบกกกกกกก
เร็วๆรอสองนาทีเปลี่ยนราคา
ว้าวเหลือร้อยเก้า
ทุกคนช่วงรอนี่ไปซื้ออย่างอื่นรอก่อนไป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 กดสิมันจะช้าทำไมเร็วๆไปมันหยุดนิ่งเลยเร็ว
ทุกเวลามีก้าระหว่างรอน้ำพริก
เร็วๆอย่างอื่นมันถูกมากอยู่แล้ว
ไปซื้ออย่างอื่นก่อนมาม่วงโมจิไปซื้อให้หมด
โมจิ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 ปักโมจิหน่อยดิ
โมจิ
ปักโมจิรอก่อนจะนับไหมนับเลยก็ได้หรือไงรอก่อนมารอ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 อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผิดกติกาครับเดี๋ยวผิดกติกาครับเร็ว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 
มาแล้วครับ
น้ำพริกร้อยเก้าเก้า
เอาน้ำพริกขึ้น
มาแล้วน้ำพริกมาแล้วร้อยเก้าเก้าค่ะ
ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลืออีกแค่สองนาทียี่สิบสามวินาทีสุดท้ายกับน้ำพริกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอลไม่เคยลดที่ไหนมาก่อนอย่าทำให้บอลขายขี้หน้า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 
อย่าทำให้บอลขายขี้หน้า
เดี๋ยวใครใครเป็นคนชวนกันมา บอกว่าฉันจะ support บอสรับรองบอสต้องไม่อายใครแล้วดูที่อายคนกันทั้งโลก คืออะไร คืออะไร
ก็
ไปเลยไปเลย
ก็แค่พี่หนุ่มกรรชัยคนเดียวบอสยอมไม่ได้เลย
เดี๋ยวชาวมิสแกรนด์เนี่ยดูสิแล้วตอนแรกก็ไม่ขยับทุกคนไปกดก่อนห้าสี่สามกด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 ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หมดเร็วร้อยเก้าสิบเก้ากดให้หมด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 ตายห่าแล้วราคานี้ไม่รู้จะซื้อไปขายต่อก็ได้เร็ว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 อันนี้มันคือมันตายใช่ไหมหรือยังไง
มาแล้วมาแล้วกลับไปเก้าล้านแล้ว
เร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็ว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 
ทุกคนเร็ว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 
ค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะอย่าทำให้บอสอาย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 
โอ๊ย อีนี่ก็เยอะจังเร็วเร็วเอาแบตใส่ไปกี่ก้อนมาเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็วเร็วราคานี้ไม่มีแล้วชาตินี้และซื้อที่บ้านเจนนี่ มันสำคัญตรงนี้อร่อยมากทุกคนเร็ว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 ทุกคนจะได้ถึงแล้วเร็วเร็วเร็วจะต่อเวลาไหมเร็วหนึ่งนาทีเร็วเร็วหนึ่งเวลาหนึ่งนาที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 เร็ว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 ทุกคนเอาเร็วเร็วอีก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 แปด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 เท่าไหร่วะอีกแปดแสนแล้วไม่ได้อีกแปดล้านโอ้เยอะมาก ทุกคนแปดล้านได้ไหมขอยืมก่อนกู้ก่อนเร็วเร็วกู้ก่อนเร็วอีกแปดล้านทุกคนทุกคนเร็ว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 อีกอีกเจ็ดล้านห้าทุกคน
อร่อยมาก
อีกเจ็ดล้านห้าอีกเจ็ดล้านห้าป้อนเมียมาดิเร็วเร็วอีกเจ็ดล้านห้า
แล้วมึงดูทีมเวิร์กนะ
อีกเจ็ดล้านห้า
หัวกูก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
เจ็ดล้านห้าทุกคนทุกคนอีกเจ็ดอีกหกล้านห้าเร็วอีกหกล้านห้าทุกคนอีกหกล้านห้า
ค่ะบอส
อีกหกอีกเร็ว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 อีกเจ็ดล้านนับผิดแล้วเวียนหัวอีกเจ็ดล้านอีกเจ็ดล้านอีกเจ็ดล้านนะขอนะ
ค่ะบอส
ขอเถอะแกแกนาฬิกาเอาไปซ่อมก่อนไป
เอาแบตหมดแบตหมดแบตหมดแล้วแล้วแบตหมด
เร็ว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 
ตอนนี้แบตหมดแล้วค่ะ
ทุกคนเร็วเร็ว
แบตหมดค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหกโอ้ยหกล้านห้าหกล้านห้าหกล้านห้าทุกคนหกล้านห้า ช่วยหน้านวัดนิดนึงเถอะ เร็ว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 ทุกคนกดกดกดเอ้ยปักหมุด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 ที่หมุดไม่ปักอีกแล้ว ร้อยเก้าเก้าทุกคน
นี่หนูไม่เคยเห็นหนูไม่เคยเห็นผัวหนูกินน้ำพริกไปขนาดนี้
กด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 ก็มันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้หิวตายอ่ะทำแต่งานกดเร็ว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 เหลืออีกนิดเดียวทุกคนเหลือหกล้านนะหกล้านหกล้านน้ำพริกเหลือกี่ขวดเหลือกี่กระป๋อง เร็วเร็วทุกคนใครซื้อน้ำพริกตอนนี้นะนอกจากว่าได้ของดีได้ของถูกซื้อในบ้านเจนนี่แล้วนะขอให้ทุกคนเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยกินแล้วทำให้ชีวิตน่ะดีขึ้นทุกคน ร่ำรวยทุกคน
ค่ะ
เออเชนธนาจะกินก็ซื้อเร็วกดสิเออจะทำหาอะไรล่ะกินดิ กดกดกดไปขายต่อแล้วกดกดเยอะๆเออแต่ยีเมียเนี่ยกดเลยเนี่ยลองไม่แกนปีสองพันสิบสามเด็กเก่าผม ผมเซ็งให้เขาเออกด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 ทุกคนเร็ว
ถ้ายอด เก้าสิบห้า ล้านเราจะเขาดาวให้บอส สอง นาทีสุดท้ายนะ
ๆเอ อเร็วๆทุกคนทุกคน เก้าสิบห้า ล้านแล้วเหลือ สอง นาทีนะ
กดสิครับ ผมกินจนท้องจะแตกอยู่แล้ว
กูเหนื่อยมากเลย เออทุกคนเร็วๆเหลือเท่าไหร่น้ำพริกทำไมตำเยอะจังเลย ทุกคนเร็วๆช่วยหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 อีกสามแสนอีกสามแสน
อีก
อีกสามแสน
สามแสน
อีกสามแสนอีกสามแสนเร็ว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 อีกสามแสนทุกคนอีกสามแสน
โมจิลดได้ไหมพี่ลูกค้าถาม
ลดไปเท่าไหร่ก็ลด
ผมไม่ยอมนะต้องร้อยล้านนะไม่ยอมเหรอ
โมจิ
ไม่ยอมโมจิ
สามกล่องแล้วเก้าเก้าครับ
เอาลดอีก
เท่าไหร่ครับ
เอาไปลดไปอีกกล่องละสิบบาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่วะร้อยเก้าเก้าลดฮะ
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดเก้า
ไม่ได้ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยร้อยห้าสิบ
ขอสามกล่องร้อยห้าสิบบาททำได้ไหมครับ
อ่ะได้เอาละ เฮ้ย ร้อยร้อยร้อยห้าห้าเลขสวย ร้อยห้าห้า มาต่อเราต้องเอาให้หมดนะเร็ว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  เร็วจะจะเร็วทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจับเวลาสองนาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว
เก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้ว
เก้าห้าแล้วครับบอส
ที่นี่ทุกอย่างมีความยุติธรรมจับเวลาจริงจังหมดเลย นะทุกอย่างเป๊ะหมดเลยเร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเราจะไปร้อยล้านพร้อมกันเร็วทุกคนใครเห็นร้อยล้านจากมือผมเนี่ยทุกคนนั้นจะร่ำรวยยิ่งขึ้น เร็วทุกคนเตรียมยกมือไหว้พร้อมกันเลย เร็วเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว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 ใครเห็นร้อยล้านเร็ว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 อีกสามล้านห้าเองทุกคนอีกสี่ล้านห้าจะจบแล้วเร็วโมจิจะมาแล้วเร็วรอปะ
บูมอย่าเพิ่งขึ้น
ปักหมุดปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ยังยัง
น้ำพริกยังไม่หมดน้ำพริกไปก่อนเร็วน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกบูมใจเย็นๆเอาแบตเตอรี่ออกก่อนเร็ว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 
ได้ครับบอส ได้ครับบอส
ทุกคนเร็ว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 
ที่มือหนูได้แหละครับบอส
ทุกคนเร็วเร็วเหลืออีกสี่ล้านอีกสี่ล้านอีกสี่ล้านทุกคน
ช่วยกดครับทุกคนช่วยกดที่
ห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วกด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 ทุกคนเอาเนี่ยเอาให้หมดก่อนเร็วเร็วมันถูกเหมือนได้เปล่าแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเร็วเร็วโมจิ
ไหนโมจิ
ฮะ
ของไม่มามา
มาไม่มาเออไม่ไม่ไม่คิดขายอ่ะทุกคนโมจิมังกรทอง
โมจิ อีบูมจับเวลา
เร็วจับเร็ว
สองนาทีให้บอส
เร็ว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 ทุกคน ทุกคนโมจิเร็ว พลังโมจิ พลังโมจิ พลังโมจิเร็วๆทุกคนพลังโมจิ
พลังโมจิ
โมจิมังกรทองของพี่ก๊อฟพี่ต๋ำพีดีนครเอ่อนครสวรรค์
พี่นครศรีอยู่ตรงนี้
นครศรีอยู่ตรงนี้ และเขาเป็นคนอ่านข่าวไทยรัฐเร็วทุกคนเขาทำของอร่อยกดสิเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปเงียบอะเร็วทุกคนไงกดสิ กดเร็วๆเหลือสี่
กดเลยค่ะ
เหลือสี่ล้านเร็วเหลือสี่ล้านเร็วๆทุกคนกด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 
อ่ะ
เร็วเอาโมจิมาปักหมุดมายัง
ผม ผมมีวิธี
อืมโมจิมาแล้วปักหมุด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 โมจิเร็วๆ
รีบพูด
ถือถือ
อันนี้อีกสามล้านอีกสามล้าน
ไม่
อีกสามล้าน
แป๊บเดียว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 เอาโมจิก่อนปักโมจิก่อน
แล้วปักแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
ปักโมจิก่อนปัก
ปักแล้ว
นั่นโมจิเหรอ
โอ้ยกำลังปักโอ้ย what
น้ำน้ำหอมพี่ตะวันมีสต็อกเท่าไหร่ครับ
น้ำหอมโอ้ยไม่เยอะหรอกนิดหน่อยเดี๋ยวเอาโมจิจะหมดแล้วเร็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 ว
โมจินี่แหละไป
ตัวแดงมันเร็ว
บอสจะเป็นลมแล้วมึงเรียก ambulance
ร้านค่ะ
พี่เชนโทร ambulance ให้หน่อยค่ะ
โมจิกับน้ำพริกเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้วหักคอมมิชชั่นให้ TikTok ก็เจ๊งแล้ว เอาไปเถอะเอาไปเถอะรีบๆเอาไปเลยรีบๆเอาไปเลยเร็ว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 
น้ำน้ำหอมมีถึงสามหมื่นขวดไหม
ไม่ถึง มีพันเดียวเองไงหมื่นเดียว เอาไหม
โมจิเนี่ย
น้ำเท่าไหร่แจกแจกน้ำหอม
มึงหยุดเวลาก็
แจกน้ำหอมเอางี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ไม่ขวดเราเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เอาไปให้หมดเกลี้ยงเลย แต่ต้องซื้อออเดอร์อะไรเยอะๆขวดนะ เอาไปร้อยสิบเอ็ดบาทกลับบ้าน
โอ้ย
มาจากฝรั่งเศสนะ
แล้วการเป็นเลขา
เร็ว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 
ถ้ากูเป็นเลขาพี่ณวัฒน์กูลาออกอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้เงินเดือนเยอะ
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกคนน้ำหอม
เดี๋ยวกดมีมาฉีด
เอามีมาฉีดครับมีมาฉีดครับมีมาฉีด
ไม่ที่มันที่มีมาฉีด
แกยอมไม่ได้เลยเหรอ
มันอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
พี่หนุ่มคนเดียวอ่ะบอสยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้พี่หนุ่มพี่หนุ่มมึงไม่ยอมหรอกคอยดูสิ
แล้วปกติแล้วพี่นวัฒน์
นี่เงินน่ะมีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
บอลล่ะ
เงินไม่ได้เงินไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ
บอส
อันนี้อันนี้กลิ่นกู๊ดเวย์ใช่ไหมวะใช่อันนี้กู๊ดเวย์สำหรับผู้ชาย
เลยครับบอส
หอมมากเลยบอส
ถือ
บอสถือข้าว
ถือ
ครับบอส
แล้วก็มีลีโอลีโอจะบอกให้ เป็นกลิ่นบราซิลมากเลยลีโอเดจาเนโร
สุดยอดครับบอสหนูชอบมากค่ะ
สุดๆ
หอมมาก
ราคามายัง
หนูใช้ทุกวันครับบอส
เร็ว
โอ้โห
มาค่ะ
หอมมาก
บาท
ร้อยสิบเอ็ดบาทมาแล้วค่ะ
มาแล้วปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าใครไม่ซื้ออะเป็นคนผิดปกติ
ครับ
โอเค
เชิญ
งั้นเราจะ
เชิญ
ถอยเวลาต่อแล้วนะคะ
ถ้าถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
เดี๋ยวพุ่งอย่าพุ่ง
เชิญไปรับยา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อราคามาแล้วนะหมอ
ร้อยสิบเอ็ดบาทมึงจะขายทำไมบ้าเปล่าวะไอ้นี่ก็บ้าต่อ แล้วตอนตอนตอนจบใครรับผิดชอบ
ผมจะต่อร้อย
เร็วเร็ว
ผมต่อร้อยสามสิบ
เอาเร็วเร็วอย่าให้บอสขายที่หน้าอย่าให้บอสขายที่หน้า
เร็วเร็วเร็ว
ไข่ที่หน้า
กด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 โอ้ยเก้าสิบเจ็ดแล้วเร็วเร็ว
เวลา
น้ำหอมเลือกกินได้ครับมีหลายกลิ่นครับน้ำหอมเลือกไปเลยครับร้อยสิบเอ็ดบาท
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกกลิ่น ทุกคนซื้อทุกกลิ่น เชื่อผมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
พี่นวัด
โอ
มัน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 ช้าครับพี่
ลีโอพอแล้ว
ปล่อยแกเถอะ
เออ
กูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 กดกดกดเหลือหนึ่งนาที
เดี๋ยวมันมัน
เหลือหนึ่งนาทีกว่าเร็ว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 
มันยังไม่สะใจอ่ะ
เร็ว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 หอมมากหอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจังเร็วเร็ว
หอมจริงหอมจังค่ะทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช้จริง ๆ มีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
เขาจะรู้ตัว
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าบริษัทเขามูลค่าเป็นแสนล้านอ่ะนะ
ทันไหมเนี่ยดูก่อนสิทันไหมตายฮะ
ล้านเดียว
ล้านแปดทุกคน เอาดินะถ้าไม่ช่วยผมนะ จะเลิกทำนางงามเลย
อ่ะหนูซื้อต่อนะ
ไปอ่ะกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เรารออยู่
ทุกคนกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ธุรกิจ
เอาฮาเอามันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
อ่ะทุกคนไม่ต้องซื้อแล้ว
แล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้วเกเรื่องทำนางงามเดี๋ยวเราทำเอง
เดี๋ยวเจนนี่ทำเอง
เร็วเร็วเร็วทำไมอะแค่เร็วเร็วทุกคน มันจะไม่ทันแล้วทุกคนคนละสี่กลิ่นเลยกลิ่นนี้ผมทำจากเมืองนอกหมดเลย
อ่ะผมถามคำเดียว
ฝรั่งเศส
วิตามินซี
ต้องถามแล้วแก
เร็วไม่ต้องถามแล้วเร็วเร็ว
คุณจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว่าจะเป็นลมแล้ว
ยังเร็ว
ร้อยล้านแล้วเหรอ
ยังยังยังขาดเจ็ดแสน
อาจจะแสนค่ะ เราจะเขาดาวหนึ่งร้อยล้านกับบอสค่ะ
แล้วทุกคนเร็วๆดีเร็วมันถูกมากซื้อไปเถอะซื้อเถอะซื้อเถอะซื้อเร็วเร็วเขาเกินเวลามันจะเป็นยังไงแล้วเร็วซื้อเร็วเอา
นับแต่หลังเขาดาวเขาดาวสิบ
เร็วเร็ว
หกห้า
เร็ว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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยขอบคุณที่เกินแหลกลาน
เออกูกลัวพี่ณวัฒน์อ่ะพี่วินขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เย้พี่วินขอบคุณขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณ
พี่หนูกลัวพี่หนูกลัวพี่ตายมากเลย
คนดูเท่าไหร่
สี่แสนแปดค่ะ
บอกแล้วให้คนดูห้าแสนก็ไม่เชื่อเฮ้ยเร็วๆใครกดรับไปชำระเร็วหนึ่งนาทีสุดท้ายก็บอกเขาอีกหนึ่งนาทีไปเสียเขาอีกโอเค
ทั้งหมด
จบแล้วเอามามาคุณต้องช่วยกินละ
มาค่ะ
มาขอถ่ายสวยๆนิดนึงทุกคนดูซิมันเป็นประจักษ์พยานนะเนี่ยนะไม่ใช่เพราะบุญไม่ใช่เพราะความสามารถนะ เป็นเพราะบุญวาสนามาร่วมกัน
อ่าแล้วครับ
มาโอ้โหช่ำๆเลยนะฮะมองไม่เห็นแล้วตรงนี้เอ๊ะแคบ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 เฮ้ยเหนื่อยทั้งหมดเท่าไหร่ ชนะหนุ่มไหมปัญหาคือ
ใครมียาดมมามา
เกือบไม่ไม่ตอนที่บอสบอกว่าจะเลิกทำนางงาม แล้วตอนนี้มิสยูนิเวิร์สที่มารออยู่ในประเทศไทยอะตกใจกันทั้งประเทศเลยนะคือบินกันมาหมดแล้วอะ
เร็วๆทุกคนอยากมาหาหนุ่มหมดเลยนะ
พี่วินโอ้โหพี่วินขอบคุณค่ะ
พี่วินส่งอะไรอ่ะ
โอ้ยคนดูห้าแสนพอดีเลย
ขอบคุณนะที่ดันที่เกือบหนึ่งเกือบหนึ่งดันกันขึ้นมาถึงห้าแสน
อะไรนะ
เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ
อ่ะบอสจ่ายหนูเยอะสุดเลย
ไม่มีปัญหาแต่ว่าชนะหนุ่มไหมไม่สนใจเรื่องหนุ่มหนุ่มกี่บ้าน
หกหมื่น
ว้าย
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหก
พัน
เจ็ด
เจ็ด
แล้ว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 หนุ่มได้ยอดเงินได้ได้ยอดเงินรวมเท่าไหร่ไม่ได้สนใจหรอก
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าล้านของเราอะไม่ได้ว่ะ
ของบอส ยี่สิบแล้ว
ไม่ได้อะมันพอดีกันเลยอะ
อ่าบอสจ่ายเจนนี่สามล้านแปดแสนค่ะ
เอามือถือมา
เฮ้ย
โอนเลยไหม
โอนเลย
เอาแน่นอนสิ
โอนตอนนี้
เอามือถือพี่มาโยนมา
ไม่ต้องลดบวกแวดด้วย
อ๋อ
ไม่รู้ลืมลืมไปลืมไปจะให้โอนก็โอนเลย
เห็นทำงานขนาดนี้นะครับเกมมูลค่าภาษาแกเป็นแสนล้านนะครับ
พี่การคิดยังไงอะ
ลูกน้องนี่เก่งจัง
บอก
ทุกคนในขณะที่ผมกำลังจะโอนนะ
บอกมา
ไปทุกคนไปโอนเงินให้ผมเพิ่มอีกหน่อย
คูณสาม
โอเคไปโอน
ระหว่างแกกำลังโอนตังสามล้านแปดให้เรานะครับกดยืนยันออเดอร์ให้เราหน่อยครับทุกคน
เอายอดเราไม่ถึงอ่ะอุ้ยไม่เอาชนะแพ้หนุ่มอ่ะเซ็งที่เบ็ดแน่ใจเหรอนะผิดป่ะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันไหล
เออมันไหลมา
แต่ว่า
แล้วนึง
ในระหว่างที่บอสไหลพี่หนุ่มก็ไหลไปแล้วเหมือนกัน
เออโอ้ยใจหายแม่งเลยเกิดมาทำไมมีเราต้องมีมันนะ โอนเงิน
เออโอน
ไม่บอกว่าสบายสบายใจก็ไม่ได้
โอนเงิน
เอาเลขบัญชีได้หมด
บอสเท่าไหร่บอสสามล้านแปดครับ
ไม่เยอะไม่เยอะมีเงินอยู่ไม่เยอะ
บอสสามล้านแปดครับ
เจนนี่โอเค
โอ้โคตรเดือดเดือดมาก
เอาได้หมดต้องชื่อ
เดือดมากแบบโอ้โห
ต้องไปจิ้มเลขที่บัญชีเองครับเป็นความลับฮะ จิ้มธนาคารให้ด้วยนะฮะ
เราเรา
เร็ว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 
พี่มีเงินเป็นหมื่นล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงอันนี้มาใช้เล่นกด เอ ที เอ็ม
อันนี้บอกแวดเรียบร้อย
บอกแหวนลบสามเรียบร้อย
นะพี่
คุณตังในบัญชีพี่บอส
อ่าโอเค ไม่ถึงแล้วพอดีเลยเดี๋ยวให้หมดตัวละเสียบสิบเก้าพอดีเมียเนี้ย
เออได้เอาสามสิบเก้าถ้วน
เอ
ไม่น่าเชื่อตังในบัญชี
อ เร็วๆทุกคน
แปดพันกว่าล้าน
โน เดี๋ยวก็ผมอยู่กับบริษัทหมด มันต้องเก็บไว้ที่อื่นบางสี
เอ้ย
อันนี้อันนี้ไว้กด เอ ที เอ็ม กิน เร็ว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 แล้วเร็วเร็วมา มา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 เร็ว
โอ้โห แล้วแม่งโอนได้แค่สองล้าน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้
โอเค
นะมันมันบังคับแน่เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยได้สิ
ไม่เป็นไรครับ
มันต้องได้ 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 ไม่ได้ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
โอนโอนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับพี่มัด
ไม่ไม่ได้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 
โอ้โหสองล้านเลยนะ
ต้องเปลี่ยนวงเงินต้องเปลี่ยนวงเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวงเงิน
โอเค
เอาไปสองล้านก่อนตอนแรกนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่าแป๊บนึง
ผมเอาเอาเอาเป็นเปลี่ยนเป็นเอ่อลิขสิทธิ์นางงามก็ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเถอะซึ่งมันต้องให้ดูหน้าอีกโอ้ย
อ่า ขอขอสินค้า
อ่ะสินค้าต่อไปเดี๋ยวจัดการโอนให้